ก็โอเคครับมาอยู่ผมป้อมเพชร EP1 วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox 24 ชั่วโมง Ep3 นะครับ แต่ทำไมคนให้เรารับเคสทำไมมันถึง ยืนไม่ใส่เสื้อผ้า เฮ้ยใจเกเรนี่เป้า นี่เป้านี่เป้า ไปฟาร์มลากัน ฟาร์มต่อนะครับท่านผู้ชม ฟาร์มอยู่เฉยๆก็ มีบอสเกิดนะฮะ มีบอสเกิด แต่ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แต่ผมรู้ว่าบอสนั้นมันเกิดอยู่ก่อนไหนแล้วตัดเป็นตอนที่ผมใกล้ถึงก่อนละกัน ก็มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ผมมาถึงเกาะที่มีคน spawn บอสออกมานะ แล้วผมจะใช้ผลสายฟ้าเพื่อโจมตีก็พอมันโจมตีระยะไกลได้โจมตีเวลา skill Z skill X ตรงนี้ครับหนีก่อน โดนเรียบร้อย เดี๋ยวผมเร่งความเร็วให้ครับ ตายแล้วครับท่านผู้ชมตายแล้วครับ มีมังกรตีช่วยนะครับใกล้จะตายแล้วตายยังตายยัง เหมือนตายแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อผมไม่ได้ เวลแล้วไม่ได้ของเชียอะไรเลย โอ้โหแต่คนอื่นเมื่อกี้เขาได้เวลได้เชียอะไรกันไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมได้เชียอะไร อย่างน้อยผมขอได้เวลก็ไม่ได้นะไปแล้วกลับไปฟาร์มต่อละกัน จังหวะนี้ครับผมก็ได้เวล300แล้วนะครับ แล้วต่อไปผมก็จะตีซันจิที่หัวสีเขียว แต่ไม่ใช่หัวสีเหลืองนะ รับเคสก่อน รับ quest รับ quest ไม่ใส่เสื้อผ้าอีกแล้วไปลงไปตี จังหวะนี้ครับซันจิจะตายแล้วนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ครับซันจิตายไปแล้วก็ ถึกอยู่นะครับก็ถึกก็เพราะมันเป็นบอสก็ถึกดีเดี๋ยวผม เฮ้ยเจอเพื่อนเฉยครับท่านผู้ชมเอาก็พิมพ์ขอโทษใครวะ ก็พิมพ์ขอโทษใครวะ ลองกันดู พิมพ์ไปเคละกัน โอเค ไม่รู้ว่าขอโทษใครเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนเลย แอร์ไลน์สักหน่อยแอร์ไลน์สักหน่อย เมื่อมันน่าจะเป็นเพื่อนไม่ฟาร์ม เฮ้ยฟาร์มเฉยวะ ไง ตีบอสซันจิ เมื่อเป็นเพื่อนที่ไม่อยากเป็นศัตรูกับเราเขาเลย ช่วยเราตีน่าจะใช่อันนี้ผมก็ไม่รู้ไปฟาร์มต่อ เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยลองพิมพ์ว่าอะไรอะไรเฮ้ยไปกันเหมือนมีเรื่องให้ช่วยครับท่านผู้ชมอะไร พาไปซื้อผลเฮ้ย โอเค ไปพิมพ์ไปโอเคเลย เดี๋ยวพาไปซื้อไอ้หนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวพาไปสุ่มผล โอเคเดี๋ยวพาไปสุ่มผลในหนุ่ม ไป ใกล้ถึงแล้วเฮ้ยอะไรวะแดงๆวะเฮ้ยใครวะ เฮ้ย ใครวะเฮ้ยมึงอย่าฆ่ากูนะเฮ้ยเอ้ย เอาเฮ้ยมึงฆ่ากูทำไมวะเฮ้ย ออกเซิร์ฟหนีแม่มเลย